เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับผม คลิปนี้อยู่กับ ไอ้หนุ่มไฟหลาย โอ้ยแต่งรอขนาดครับ แม่ ดูครับ Kubota L5018 พลัง SP นะ เอาสวัสดีไปยังแฟนเพจหรือยังเอาสวัสดีไปยังแฟนเพจครับทุกท่านเลยนะ โอ้ ดินแบบนี้ เหนียวเหนียวหนืดหนืดนะ ดินทรายขาว โอ้ท่อ หล่อแท้ เอา ผมบวกคุ้ยให้ไว้ท่าน จัดไปเลยพี่ โอ้
เออจังไดก็เท่คือเก่า แต่ว่าไอ้เหลี่ยมนี่เฮ็ดพับขึ้นได้นะเหลี่ยมน่ะ คือบ่
โอ้ยบ่พอสิได้ภาพดอกเว้ย
เอ้า เห็นรถเกี่ยวเขาพับขึ้นบ่พับ
โอ้ โอ้โห ใบเหลื่อมยุบๆแล้วดินเนี่ย
เออ แล้วเดี๋ยวลูก
เกียร์หนึ่งเขาบ่ใส่ดอกเกียร์หนึ่งเอาไว้ถ้าเบิ่ง
แต่งก็บ่ใส่
เออ
รถจารอดนี่จารอด
แฝดน้องด้วยนี่ โก้ขนาดไว้ทีมงานนี่ นั่นต้องฟ้านทั้งบนน้ำมันเหลื่อมใส่กันโอ้ บ่มีดอกมันจูบบ่มีดอกมันจูบลงปาน
ตรงแนวนี้เนาะ
แทนมีสกีมันหมูบลงต้องเห็นห้อยสกีมันเด้
มันน่าจะเหลือแต่กีอีกตัวหนึ่ง
ไว้แป้นมัน
แค่นั้น
บ่มี นั่น จำแป้นพุ่น
แค่นั้นบ่
กะพี่แล้วมันจังคัก
ก่อนนี้เนี่ยตัวนึง รอแต่สิหมู
ถ้าเป็นใบเดิมๆนี่ถอดสกีนี่บ่จักแนวเฮ็ดแล้ว
ซักแล้วแน่นอน
สักกินฟรีพร้อม ใบมันสั้นเท่เด้ใบเดิมมัน แต่งมาแล้วมันเท่จริงๆนะ
ไปตกหัวเจ้าของ
บวกจะได้มาใหญ่เดี๋ยววะ ไถหน้าเลยก็อัดโศกให้พร้อมครับ บืนดีได้ให้นั่น
อันยังมีเนาะ
แมน
โอ้อันนี้ตรวจได้50เอาไปสูตร ไปเลยบาทประมาณ300อยู่
ว่าเอาแพงๆที่เฮา
300อยู่เลย
ส่งคำลังค่าคือรถ อัน50คันนั่นเนาะ
แม่น
คันไปมาถ่ายปีกายส่งเดียวกันเลยเด้
โอ้ท่านนี้ไปนำกัน
คัน50ธรรมดานั่น สร้างเดียวกันบ่วะ
เฮ็ดเอง
ข้อยก็เอาแบบเลาไว้เด้ข้อยก็ว่าสิเฮ็ดทรงเลานี่ล่ะมันงาม
มีไปยึดเส้นต้นตา
ยึดใส่น็อตทางนอก
เพราะยึดเส้นน็อตโค้งพอดี เฮ็ดแบบรถไฟน่ะหันใส่น็อตโค้ง เอ้ยบ่ค่อยบ่ได้เฮ็ดน็อตโค้งน็อตอ่อน
ของเจ้ามันเสื่อมเอาตั่ว
บัว
เสื่อมติดอันมัน
น็อตเด้อยู่ข้างใน น็อตแบบมีอันนั้นน่ะเอาเหล็กเชื่อมใส่ ให้มันล็อกอยู่แล้วก็ขันเข้าไปข้างใน เป็นน็อตอยู่เด้อข้างใน ทั้งเทิงมันยังเชื่อม
เขาใส่ของอเอาเนาะพวก
อ๋อเราไปเชื่อมเสียง
งามของเขาอยู่เดะ
โอ้ยมันหัวจ่อยแข็งเด้อ
โอ้ยบ่ใส่ดอกหัวใจมันหลวมมามันก็คือเก่า
ไปได้ด้วย แกะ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 
ทุบเอาแนวนี้แหล้ว มันคัก
ยานมันแตกเลย
เจาะรูอัดโลด
ยานมันแตกเลย นี่เป็นตำแหน่งอยู่ นี่เล็กใหญ่
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับผม